ได้เลยละ เอา กลางโกดก่อนเลยคืนนี้
กลางเลยบ่
เนื้อกลางเลยอ่ะ
ญาติโยมปามาพบ
อะไร
น้ำ
กับครูบาอาจารย์นะ หมู่เฮาจะห้องเปิดว่าอาจารย์เริ่มอาจารย์เริ่มนะพระอาจารย์ ณรัฐภพนรินโทเจ้าวัดวัดอัมพวัน วันนี้อาตมาได้มาร่วมกิจกรรมทำอัน ตักบาตรวันพระ ที่วัดของท่านอาจารย์ เนื่องจากว่าได้มาพักช่วยงานครูบาอาจารย์ที่ <coughs> พุทธมณฑลเนาะ แล้วก็ได้ มาทำกิจกรรม
พ่อ ถ้าใช้เลขแบบนี้คีบเสาอย่างนี้มันมีปัญหาอย่างไรครับ
อ๋อมัน
ถ้าวางคีบอย่างเงี้ย
ก็ได้อยู่
มันก็ได้อยู่เนาะ
ได้
อ๋อ
แล้วแต่คนชอบอันนี้ยุคใหม่
ได้มา
อ๋อ
เขาเรียกว่าสอนให้เขาทำงานแบบใหม่แบบประหยัด
ซึ่ง
ครับ
แบบประหยัดแล้วก็เอาใช้แบบตารางข้างบนไงใช้แบบเนี้ยเพราะอย่าวางเหมือนเมทัลชีทเนี่ย
ครับ ครับผม
เมื่อเขาฝึกลึกลุ่มก่อนเราจะขึ้นข้างบนลำบาก
อ๋อ ครับผม
เพราะเขาบอกเคยทำ
ครับ
เราต้องเป็นคนเอาคำสั่งว่า
อ่า ครับ
ต้องฝึกตัวนี้
อ่า
แล้วทางบนก็จะสานแบบเนี้ยเราจะเมทัลชีท
ครับ
จะไม่มีฝ้าไง
อ๋อ
เอาเมทัลชีทวางเลยเป็นแซนด์วิช
ครับ
ใช้แซนด์วิชวางเลยโชว์ โครงสร้างเหล็กเลย
อ๋อ
เนี่ยฝึกเขา
ครับ
ฝึกงานทั้งฝึกไปหอขึ้นไปทางบนกับเขามาได้
ครับ ครับการฝึกงาน
ปกติก็อย่าทำนะเขาแต่แรกเขาจะทำนะบอกเขาทำแบบนี้
ครับ
ก็เลยคุมเขามาประมาณ10 กว่าวัน
ครับ
อ๋อ10 กว่าวันเนาะ
ฝึกเขา
ลงมือเองเนาะ
ลงมือสอนเขาได้แนะแนวเขาบอยประกำแล้วแป๊กๆกันนะ
สอน เขาเนาะ
ครับ
เขาเป็น
นะ
ขอรอคำสั่งอย่างเดียว
แม่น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 
จ้ะ ดีละ
บอกว่าต้องฝึกเชื่อมฝึกตัดแบบนี้บนก็จะทำแบบนี้
อ๋อ
แบบวางตะแกรงนะแค่วางตะแกรงเมทัลชีท แซนด์วิชวาง
ครับ
โชว์
นั่นแหละพระจริงๆนะพระทำงานการก่อการสร้างก็ต้องอย่างนี้ต้องออกความคิดแนะนำอย่างเดียว
ใช่ เอาจะวางแน่แนว
อันนี้ก็
ครับ
อาจารย์ใจนี่ก็เก่งเนอะก่อสร้างนะ
ก็เนี่ยขณะถ้า
มาดูดิ
เราต้องฝึกเขาแบบนี้เอาเป็นพระเอาอย่างเขาได้นักละ
ครับ ครับ
แนะแนวเขาเนี่ยเอามาเขามาเพราะเขาเป็นอยู่แล้ว
ครับ
เขารอคำสั่ง
ครับ
อันนี้ก็บ่ได้งบประมาณจากไหนนะสถาอาจารย์บอกว่าสัพพี
อันนี้สปีงบสปีติโย
อย่างเดียวนะแล้วก็
มีเงินกองกลางอยู่น้อยเดี๋ยว100,000เงินกองกลางวัดนะ
ญาติ
จากนั้นก็เป็นสปีตุลุง
ญาติโยมพอดีว่า
ช่วยก่อนหอมคนละน้อยละน้อย
ที่เปิ้นฮู้ข่าวก็ส่วนใหญ่ก็เจ้าบ้านเฮาเนาะ
ครับ
เจ้าบ้านเฮาแล้วก็ไปต่างที่นะ
ฮู้ข่าวได้เป็นเจ้าภาพเสา12ต้นเนี่ย
ครับ
เป็นสมมติจะเป็น
แต่กี้นับพอเหลืออยู่3ต้นเลยหลู่ของเปิ้นเฮีย มื้อนั้นเขาก็ห้อมอย่างอื่นเอาเนาะ
ทำงานช่วย
ตอนนี้นะศรัทธาญาติโยมเนาะได้อู้กับหลวงพ่อแล้วท่านอาจารย์แล้วว่า ทั้งหมดมันมีอยู่120อัน
ตารางเมตร
126 ตารางเมตรเนาะ126 ตารางเมตรทั้งหมดนี่นะพื้นที่ทั้งหมดอ่านโครงสร้างเป็นตารางเมตรตีเป็นราคาค่าใช้จ่ายกับมือช่างทั้งหมดเลยเรียบร้อยนี่ก็คือ ตารางเมตรละ 9,500 เนาะ 9,500 งบประมาณทั้งหมดที่จะสร้างกุฏิหลังนี้ให้เรียบร้อยนะ อยู่ในงบประมาณที่ 1,197,000 บาท
ก็ จะถวาย 1,000 บาทครับ
โอ้ได้แล้วนี่โอ้ดีใจด้วยอนุโมทนาบุญ
ครับ
เอาปั่นป้อนให้ครับบ่ซับผีให้ครับละ
<laughs> เดี๋ยวก่อนยัง
โอ้ซับผีครับละ
ไม่ได้เอามาเตือน
ปั่นป้อนก่อนได้กะ
เอามาก่อน
แปะได้ละ
สาธุสาธุ
ครับผม
สาธุสาธุอ๋อหลวงพ่อปั่นป้อนแล้วสาธุอาตมาสามต้นนะสถานตอนนี้อาตมาภาพกับอัน คุณครูสุริวัฒน์คุณครูชัดวลีบุญศิริเกียรติและท่านอาจารย์พระคมศักดิ์ธนศักดิ์โขได้ร่วมบุญกัน สามต้นนะสามต้นนี่จะถวายหลวงพ่อสามต้น ส่วนศรัทธาญาติโยมท่านอื่นๆเนี่ยนอกจากเสาก็หมายความว่าโครงสร้างที่เหลือนี้ทั้งหมดนะวัสดุอุปกรณ์ต่างๆจะบ่แยกละ ใครอยากจะร่วมบุญเป็นตารางเมตรก็ 9,500 บาท 9,500 บาทต่อตารางเมตรเนาะทั้งหมดนี้นะ จะเป็นเจ้าภาพต่อได้ก็ได้หรือว่าอยากจะหอมบ่มีนักมีหนาหอมสิบหอมสาวบ่ได้ว่ากันเนอะบ่ได้เกี่ยง เดี๋ยวอาตมาจะฝากอัน หมายเลขบัญชีของหลวงพ่อไว้กับอัน Facebook ของอาตมานี่เนาะจะแจ้งให้ศรัทธาทราบ ก็จะได้ช่วยกันคนเล็กคนน้อยศรัทธาหลวงพ่อนี่เปิ้นเนี่ยอย่างเปิ้นบ่รบกวนไผเนาะปกติอันนี้ถ้าอาตมามาหันก็บ่ฮู้เรื่อง มาหันมาได้บุญด้วยเปิ้นเนี่ย ต้องมาหันเองเนี่ยแต่ว่าก็ปะกันเปิ้นก็บ่ได้อู้ถึง วันนี้ได้มาหันกับตาแล้วก็หันแล้วอยากจะช่วยละศรัทธาเพราะดูแล้ว คือหนึ่งบ่มีงบประมาณจากที่อื่นสองแล้วก็สิ่งที่เปิ้นสร้างมันมีประโยชน์ ในการเป็นที่พักรับรองครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าพระผู้รักผู้ใหญ่เตื้อมาเปิ้นก็ต้องการพักที่สบายที่ปลอดภัย แล้วก็ท่านอาจารย์ก็มี อาวุโสสูงขึ้น ในการปกครองในอย่างต่างๆเป็นที่เคารพนับถือลูกศิษย์ลูกหามาหาโอ้กุฏิน้อยอ้อยเยาะมันก็เปิงก็เปิ้นละเนาะก็ได้สร้างให้เปิ้นเนอะศรัทธาเอาบุญด้วยกันนะอันนี้ปามาพอบุญละ แม่ย่าเพ็ญศรีจะเอาเลยก็เอาเลยก็บอกมา มา
กล่อง ก็กล่อง2 คูณ 4กับ4 คูณ 4นี่คือ ราคาต่างกันนะ
ต่างกัน
4 คูณ 4มัน
เท่าตัว เกือบเท่าตัว
ครับเกือบเท่าตัว
มันจะได้ มันอันนี้มัน 1,300 อันนี้มัน700-800 ป่ะ
ครับ 1,300 กับ 700-800 ครับ
ค่อนๆเนาะ
ครับ 700 74
ถ้าเอา 4 คูณ 4 หมดก็บ่ไหว
ครับ
เพราะว่ามัน เฮาก็พยายามจะเซฟหน่อยเนาะ
ครับ
เซฟหน่อย แต่ตังบนกั้นฝ้านั้นแปเนี่ยใจ๊ 3 ก็คูณนิ้วเกิ่ง แต่เหล็กหนา
ครับ
ย่อมลงหน่อยหนึ่ง
ครับ
เพราะเป๋นเมทัลชีท ถ้าเป๋นกระเบื้องบ่ได้
ได้เนาะ
ถ้าว่าเมทัลชีทนี่จะ
ถ้าใส่คลิปเนี่ยมันต้องใช้สองตัวเลยเนาะ
มัน
ใช้สองตัว
อันนี้เอามาใส่คลิป อันนี้รุ่นใหม่
ครับ อันนี้รุ่นใหม่
รุ่นใหม่ แต่วันนี้เราจะไปยึดหัวเสากำ
ครับ
อาเสนะ อาเสกลาง ใจ๊ชันฐานยึดอาเสอะ แทนเลย
ครับ แต่ว่าถ้ามาใช้คีบก็มันเนี่ย พอเวลาจะตั้งผนังแล้วมันต้องใส่เสื่อมเนี่ย มันต้องใส่อันนี้มาเสื่อมอีก ก็เลยว่าถ้าคีบก็คือลวดเลย จะใส่ผนังฝั่งในหรือฝั่งนอกก็ได้
ผนังนี่จะวางบ่ถึงเอาห้องละ 3 เมตรนี่จะปล่อยกว้าง จะตั้งโครงสร้างห้องขึ้นมาตรงนี้
ครับ
บ่เอาเต็มนี่นะ ห้องบ่เต็ม จากพุ้นมาแค่ 3 เมตรเอง
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป๋นห้องพระ
ครับ
ตรงนี้ช่องนี้นะ
ครับ
ห้องพระ อันนี้ก็จะไว้เลี้ยงผงเลี้ยงเพลพักได้
ครับ
พยายามจะเปิดโล่ง
ครับ
ห้องแค่ 3 คูณ 3 เมตรครึ่ง ห้อง
นั่นกะ ห้องเนาะ
นั่นน่ะ 3 คูณ 3 เมตรครึ่ง
จับป่อ ห้องเมื่อกี้
เพราะมันถ้ามันติดแอร์แล้วมันจะประหยัด
ใช่
เพราะยังไงก็นอนแค่ลูกเดียว
ครับ
ใหญ่เกินไม่ไหว
คือว่าแผ่นปูนเนี่ย โอ้ หนา หนาดีขนาดเนาะ
ห้อง
แน่นเลยอะ
หน้า 12
ครับ
หน้า 12
หน้า 12
แต่มันชักร่องมาเรียบร้อย
ครับ ถ้ามาทาสีก็เอาสีไม้มาทาก็เหมือนไม้แหละเนาะ
เหมือน แต่ว่าเฮาชอบสีเปลือย
ครับ
ถ้าวันหน้าถ้าเฮาบ่ชอบ เฮาจะเอาสีไม้มาลงก็ได้
ครับ
ถ้าชอบสีไม้สักนี่นะ
แม่นน่ะ
เอาไม้สักมาลงงามเลย
ครับ
ถ้าไม้จะแปงกว่านี้ ไม้เนี่ยจะตกประมาณตารางเมตรนั้นน่าจะเกือบ 20,000 ถ้าตั้งบ้านบ่าเดี่ยวนะ
จ้ะ
เฮาก็เลยพยายามจะเลือกเอาที่
เซฟ วัสดุตี้มันบ่รบกวนธรรมชาติอะ
นั่นน่ะ อันนี้เป๋น
ก็อันนี้แผ่นละเต้าใด
อันนี้นี่ เอ๊ะ แผ่นนี้ตกประมาณ 400 กว่า
แผ่น 400 ยาว
ยาว 3 เมตร ยาว หน้า 12
อ๋อ
450 อันนี้ 300 ป๋าย
ครับ
อันนี้หน้า 8 นี่นะ
ครับ ครับ
อันนี้ 300 ป๋าย
นี่ โยม <laughs> โยม นี่สักแผ่นหนึ่งก็งามแล้วนะ
เออ เออ
แผ่นละ 500 ก็
เนาะ โอ้ แต่มันมีนัก เอาตารางเมตรเอา
เนาะ
ถ้าคนละแผ่น โอ้ หลายคนก็
ไปเลย ไปเลย นี่ ได้แล้ว อันนั้นแผ่นเท่าไหร่นะเมื่อกี้
ฮะ
แผ่นปูพื้นแผ่นเท่าไหร่
450 อะ
450
ครับ
หนาเท่าไหร่นะจ๊ะ
มัน
แผ่น 450 ยาว 3 เมตร กว้าง 10 นิ้ว
ฮะ
กว้าง 10 นิ้ว
10 นิ้วเหรออ๋อ
ครับ กว้าง 10 นิ้ว
อ๋อ
หนา 1 นิ้ว
อ๋ออ๋อ อ๋อแผ่นเอาไปชี้แผ่นนะไปชี้แผ่น
ฮะ
ไปชี้แผ่นนะ
โอ้หนาดีมากนะ
ดู เผื่อญาติโยมอยากได้เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
แผ่น นี้อาจารย์แผ่นนี้
ใช่ อันนี้มันเป็นแผ่นแผ่นหน้าหก
หน้าหกเนาะ
อันนี้มันเป็นแผ่นหน้าหกแต่ว่ามันหนาเท่ากัน
อ๋อหนาเท่ากัน
หนาเท่ากัน
อ๋อความหนาเท่ากัน
เนี่ย ความหนาเท่ากัน
แต่นั่นนะแต่นั่นความกว้าง
ความกว้างอันที่ใช้อ่ะ10 นิ้วแต่อันเนี้ย6 นิ้วครับ
10 นิ้วเนาะ
ครับ
10 นิ้วนี่ยาว3 เมตร
ใช่ยาว3 เมตร
ยาว3 เมตร 450 บาทเนาะ
450 บาทนะ
อาจารย์ได้ 1,000 บาทเมื่อกี้ได้เท่าไหร่สองแผ่น
สองแผ่น
สองแผ่นกว่าแล้วเนี่ย 2 แผ่นกว่าแล้ว
สองแผ่นกว่าละ
สาธุสาธุ โอ้นี่ไงจ๊ะ
อันนี้
แผ่นนั้นใช่ป่ะ เนี่ย
ใช่
ใช่นี่
ถูกแล้วถูกแล้วเนี่ย
เออ เออ ใช่
อันนี้รู้สึกว่าเป็นแผ่นใหญ่อันนี้หลวงพ่อจะเอามาใช้อะไร
ใช่นั่นแหละ
อันนี้เป็นแผ่นใหญ่นะ
ฮะ
แผ่นใหญ่
นี่ไงจ๊ะ
อันนี้แผ่นใหญ่มาก
อ๋อใหญ่กว่าอ๋อตรงข้างบน
คืออันนี้ปัดออกอันนี้หลวงพ่อจะเอาปูข้างบน
ใช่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 
ปูข้างใน
เออเออเออ
อันที่12 นิ้วเอา10 นิ้ว 10 นิ้วอ่ะเอาปูข้างนอกที่ระเบียงข้างนอก
อ๋อ อ๋อ อันนี้ต้องราคาอีกราคา
ใช่ อันนี้แผ่นใหญ่นี้ กว้าง เมตร 20เท่ากับไม้อาร์ตใหญ่
ไม่ 60
ใช่
กว้างแผ่นละ60อันนี้ตกแผ่นละ60อันนี้
ฮะ
ชักลองไหมนี่จ้ะ นี่ใช่ไหม
ไม่ได้ชักล่องอันนี้
โอ้แล้วแผ่นใหญ่เลยเหรอ
แผ่นใหญ่เลยอันนี้แผ่นใหญ่เลย
อ๋อ
เท่ากับไม้อาดเลยเนี่ยถ้าเป็นไม้อาดก็
อ๋อ
เมตร 20เมต
อ๋อ
ร 20 เซนแล้วก็กว้าง2 เมตร 40
2 เมตร 40
กว้าง2 เมตร 40
มันจริงๆแล้ว2 เมตร 44เนาะ
กว้างไม่ใช่ยาว2 เมตร 40กว้าง เมต
ก็เมตร 20
ร 20
22 2 เมตร 44
ประมาณนี้
โอ้
อันนี้จะปูพื้นข้างใน
ปูพื้นข้างใน
ใช่
ปูพื้นข้างในที่โล่งๆเนาะที่เราเห็นนะ
ดูแนวที่นะ ปูพื้นข้างในนี่
เอา ญาติโยมใครจะเป็นเจ้าภาพบอกนะ เดี๋ยวถามแผ่นเท่าไหร่
นั่นละโอ้ ถ้าปูอันนี้มันแผ่นหนาแผ่นใหญ่ปูแล้วแน่นเลยไม่ดุกดิกอ่ะ
สบายเลยเนาะ
ครับ
วัดมาเรียบร้อย
ลายมือของช่างก็ละเอียดมากเนี่ยทำให้ ไม่สูงไม่ต่ำกว่ากัน
เดี๋ยวก็ปูได้เลยเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวก็ได้ปูได้
เออ นั่นมันฮ้อน แล้วไปอู้บอก
แล้วอีกาสุกมันจะได้ไป
ไปที่ไหน
ขายไส้เลี่ยน
อ๋อ ไปเมื่อไหร่
ไปขายไส้เลี่ยนวัน ว่า
ไปนอนวันอาทิตย์ แต่